นี่นะครับเพราะถือว่าในฐานะที่ท่านเป็นรุ่นพี่ผมนะหลายอย่างก็รู้สึกว่าคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับอาจจะประสบการณ์ต่างกันเพราะท่านเป็นแค่ผู้จัดการท่านผู้จัดการบริษัทผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประสบการณ์อาจจะต่างกันนะที่ท่านอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับในการจัดทํางบประมาณนะครับ <c oughs> ที่ท่านว่าเราทําขาดดุลมาไม่มีความก้าวหน้าไม่มีแผนงานใช้เงินเพื่ออะไรล่ะ เพื่อปูพื้นฐานทางการเมืองอะไรจำนองเนี่ยนะท่านรู้ดีแล้วเกินนะครับเพราะผมไม่เคยทําแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะครับที่ผ่านมาการทำงบมานมีอยู่สามรูปแบบนะครับงบประมาณแบบขาดดุลถ้าไรายได้จัดเก็บได้ต่ํากว่าวงเงินก็ประมาณงบประมาณแบบสมดุลก็คือไรายได้เท่ากับรายจ่ายแล้วงบประมาณแบบเกินดุลคือไรายได้สูงกว่ารายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นการทําขาดดุลน,นั้นทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยู่ในรัฐบาลมาก่อนนะคงทราบดี แม้กระทั่งระเบียบการใช้เงินงบกลางอะไรก็แล้วแต่ในงบกลางในปีนี้ก <c oughs> ็มียอดสูงขึ้นจาก,กประมาณในกาปลปติมาหมื่นหกพันกว่าล้านนะครับซึ่งก็มาอยู่ในงบกลางและก็ระบุไว้เลยว่าเอามาใช้สถานการณ์โควิดทั้งสิ้นนะครับไม่ได้เพิ่มเติมเป็นพิเศษแต่ประการใดก็อาจจะมีหลายท่านอยากได้เงินจำนวนนี้ไปผมก็ไม่ทราบ <c oughs> ว่ามันจะได้ไปไ,ไ,ได้ยังไงนะก็ต้องกลับมาอยู่ที่งบกลางนะครับแล้วงบกลางก็เป็นการใช้จ่ายตามระเบียบ ของงบประมาณมีการตรวจสอบมีการต้องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับผมไม่สามารถจะไปชี้นิ้วอะไรได้เลยนะครับเป็นการผ่านกา,การการกรองทุกประการนะครับการตรวจสอบทุกประการผมไม่อยากมีปัญหาแบบก่อนก่อน,อนหน้านั้นที่มีปัญหาในเรื่องทุจริตนะครับมีตัวอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำงบประมาณแบบขาดดุลน,นั้นแน่นอนครับในเมื่อ,อไรายได้เก็บได้ต่ํากว่าโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยนะครับเพราะนั้นงบประมาณรายจ่าย แบบกระดุนแล้วก็ยังมีอยู่นะครับกาศจาทสางานแบบนี้นะครับทั้งนี้เพื่อจะขับเคลื่อนให้มีการขยายทุนทางเศรษฐกิจโดยพั้งยิ่งการก่อให้เกิดการใช้เงินภายในประเทศนะครับเพื่อจะสร้างรายได้กับประชาชนให้มีรายได้ที่เพียงพอพออยู่พอกินพอใส่ได้ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิดนะครับแล้วเราก็ต้องใช้ในการลงทุนต่างประเทศด้วยนะครับเราหยุดไม่ได้เลยนะครับเพิ่มการใช้จ่ายในประเทศเพิ่มการลงทุนทำโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่สร้างสาธารณสุข ท่านบอกว่าไม่มีผลงานอะไรเลยท่านคงต้องไปดูใหม่นะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเรามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในประเทศไทยนะครับอันนั้นท่านอาจจะไปเห็นก็ได้นะครับเพราะท่านอาจจะทําภารกิจอื่นที่ท่านว่าท่านทำหนักหนาสาหัสของท่านน่ะนะถ้าท่านดูมาในมุมกว้างนะท่านจะเห็นว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากมายในขณะนี้นะครับมันก็เป็นผลดีกับอนาคตทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของการดูแลทางสังคมให้กับ ประชาชนในกลุ่มเปราะบางท่านดูตัวเลขนะครับเราดูแลมากขึ้นเท่าไร่เพิ่มเงินเท่าไรนะครับถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่มากนักไม่เป็นที่น่าพอใจแต่ก็จะเพิ่มให้แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมนะครับเราก็คงคาดหวังว่าการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะเพิ่มสูงขึ้นช่องว่างระหว่างรายได้ของประชาชนลดลงเพิ่มความเสมอภาคในแต่ละกลุ่มเปราะบางก็มีหลายกลุ่มด้วยกันและบานี้เอามาดูทุกกลุ่มนะครับว่าจะให้ได้แค่ไหน มากน้อยเพียงใดทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีอยู่นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเก็บรายได้น้อยลงนะครับต้องหาวิธีการบริหารงบประมาณใ,ให้ดีที่สุดนะครับเรื่องงบประมาณกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็พูดกันหลายครั้งแล้วนะครับการจัดตั้งงบประมาณการจัดทํางบประมาณเนี่ยมันจะดูหลักการอันแรกก็คือจะต้องพิจารณาจากสัดส่วนของงบประมาณนะครับต่อวงเงินงบประมาณนะครับในแต่ละปีปี62เท่ากับร้อยละ7.57 ถ้าในอดีที่ผ่านมาจะพบว่าถัดส่วนกระทรวงกลาโหมต่อวงเงินงบปรมาณประจําสูงสุดอยู่ที่ร้อยละ้าจนะครับในปี253ในปี2552อยู่ที่8ปดจุดดสในปี2องพันห้าอยู่ที่8ปดจุดหนึ่งในปีสองพันหอยู่ที่7.99วันนี้6กสองนะครับที่ทันว่าสูงสุดหรือวันนี้สูงสุด เราสัดส่วนเพียงแค่7.57นะครับกูดาย้อนกลับไปดูด้วยรัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้สูงตามที่ไม่มีการอภิปรายนะครับเมื่อเทียบเคียงกับต่างประเทศแล้วจะพบว่างบประมาณกระทรวงกลาโหมกับมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของไทยปี63ไทยอยู่ที่101.48สิงคโปร์อยู่ที่103.02เกาหลีใต้อยู่ที่102.75อันนี้ก็เพียงแตย่ยกตัวอย่างให้ทราบเฉยๆนะครับผมต้องระมัดระวังในการใช้ใจ่ายงบมาให้มากที่สุดนะครับ อะไรที่ปรับได้ผมก็ปรับให้นะครับอะไรที่มีความจาเป็นก็ต้องไปหาดูกันนะครับพิจารณากันโดยการบาิการ,การผมก็ยอมรับทั้งที่น,น,นะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันมันหยุดไม่ได้บางอย่างก็ต้องทํานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของท่านบอกว่าเอ็มมีทหารไม่ทําไมนะฮะมีไว้แล้วก็ไม่ได้รบวันนี้ทหารทําอะไรบ้างครับนะไม่ว่าจะสถานโควิดไม่ว่าจะน้ําท่วมฝนแรงภัยพิบัติดูแลแรงงาน ต่างด้าวการลักลอบข้าประเทศอยู่กองกําลัง13กองกําลังอยู่ชายแดนกี่หมื่นคนครับที่ใต้กี่หมื่นคนครับก็หมุนเวียนกันลัะคนจากทุกองทัพภาคลงไปนะครับเมื่อลงไปแล้วก็มีการผัดเปลี่ยนไม่ได้อยู่กัน3 4ี่ปีนะครับมันก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องความอะไรล่ะความเคยชินนะไมนต้องมีคนที่จะหมุนเวียนไงนี่คือการหมุนเวียนคนหน้าที่การเป็นทหารเนี่ยระบุไว้ทัธรรมญอยู่แล้วชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารมันยากแค่ไหนครับ การเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยแล้วเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอามาใช้งานอย่างเดียวไม่ใช่เอามาหรบอย่างเดียวเอามาช่วยงานทุกงานในภารกิจของกองทัพนะครับในเรื่องของป้องการชายแดนในเรื่องของความมั่นคงภายในในเรื่องของสนับสนุนกระทรวงต่างๆการลักลอบการค้าสินค้า,าชายแดนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภัยพิบัตินะครับแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับคือถ้ารู้ว่า ก็มีมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงนะครับเบี้ยเลี้ยงก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าต้อง,ต,องต้องใช้คนจํานวนมากพอต้องควรนะครับในการแก้ปัญหาโควิดฐานลงไปช่วยเยอะครับหมอทหารพยาบาลทหารในสิบแสนล,ลงกไมเพียบนะครับจากโรงพยาบาลาาที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบงบประมาณกระทรวงกาโหมแ,แ,แต่แต่ละประเทศนะครับประเทศไทยสัดส่วน ของปี64เนี่ยกับ GDP นะครับของเรา1.31%สนะครับในส่วนของสิงโของเราจำนวน1.31%นนะครับในส่วนของประเทศที่เรามีตัวเลขอยู่นะครับในส่วนของสิงคโปร์นี่หนึ่งหมืกว่าล้านนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในขณะนี้เพราะมีการจัดซื้ออาวุธใหม่เพิ่มเติมอีกนะครับญี่ปุ่นแสนห้าเกาหลีใต้ห้าหมื่นมาเลเซียหมื่นห้าอินโดนีเซียสามหมื่นกัมพูชาแปดร้อยเก้าเวียดนามหมื 1600, ม่นหกร้อยเมียนมานะครับที่ผ่านมาก็ประมาณทักสองสองล้านเศษนะครับก็อันนี้ก็เป็นตามสัดส่วนของ GDP นะ เพราะฉะนั้นตัวเลขเวลาเอามาพูดเนี่ยกูนาดูตัวเลขให้ทั่วถึงด้วยนะทั้งของเราของเขาเรื่องสายภาพทางสงครามเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญนะครับผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเราก็จาเป็นต้องมียุทธปรกรที่มันทันสมัยบ้างทั้งนี้เพื่ออะไรให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตในชีวิตของเขาลูกเราหลานเราเป็นทหารทั้งนายทหารในสิบปนทหารไปทํางานเนี่ยมันมีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับแล้วก็เราก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องไมายเครื่องมือที่ทันสมัย มียานเกราะมีเสื้อเกราะมีต่างๆเพราะวันนี้อาวุธมันรุนแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือลูกหลานของท่านถ้าเราไม่ดูแลเขาแล้วเขาจะไปอยู่ให้เราไหมเขาให้บิวเฉลให้เราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นถึงที่มีความจําเป็นก็กองทัพก็มีการพิจารณาในการจาัดหาจัดซื้อตามความจําเป็นนะครับแล้วก็จัดหาเพียงหนึ่งในสามเพื่อทดแทนของเก่าที่หมดอายุเพราะฉะนั้นเมื่อครู่ท่านเอารถถังทิ้งน้า รถถังทิ้งน้ำเปนะรถหกห้าสิบปีมาแล้วนะครับเขาถึงไปทิ้งเพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้วก็ไปใช้ประโยชน์อย่างออ่นนะไปทําปากการังเทียมบ้างอะไรบ้างก็ดีกว่าไปจอดทิ้งไว้เฉยๆนะไม่ใช่ซื้อมาสิบปีแล้วทิ้งที่ไหนเขาซื้อมาสิบปีทิ้งวันนี้ที่ใช้อยู่ในกองทัพก็อายุมากสุกประมาณสักเหลือสักสี่สิบปีสามสิบปีนะซึ่งมันจะซ่อมไม่ไหวอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็ เพื่อกุณาทราบนะครับสิ่งที่สําคัญก็คือว่าเราทําไมจะต้องมีอาวุธทันสมัยไว้บ้างนะครับเนื่องจากว่าท่านอาจจะมองว่าการรบในวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นท่านแน่ใจได้อย่างไรมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับจากผลกระทบต่างๆตามแนวชายแดนอาจจะเริ่มจากเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆนะเพราะฉนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องประเมินไ้นะครับเป็นแผนเผชิญเหตุไปล่วงหน้าแต่ามาคิดทีหลังทหารก็ไม่ต้องมีอาวุธก็ไม่ต้องใช้เราไม่รู้จะไปรบกับใคร วันหน้ากัคุณอาลับผิดชอบด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สถานาในภูมิภาคไม่ว่าทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะในส่วนของประเทศรอบบ้านเราใกล้ๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตท่านทราบไหมครับท่านพิจิตรไว้ได้ไหมนะเพราะนั่นนี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าสอบภาษากับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อจะลดคนลงมาให้ได้อันนี้ก็อยู่ในแผนการปฏิรูกของทัพอยู่ไปรูกของทัพบอยู่นะครับในเรื่องของนี่ จะบอกก็มีนี่โน่นนี่มาเพราะฉะนั้นนี่แต่จริงๆก็ส่งต่อมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับผมก็ไม่มีเพิ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลผมนะครับแต่ก็เป็นนี่ที่เกิดมูลค่าเช่นสาธารณพ,พื้นฐานใช่ไหมโครงสร้างเรื่องน้ําเรื่องถนนทนท,นทางรถไฟรถไฟฟ้าเราหยุดไม่ได้หรอกครับเราต้องมีการพัฒนาซึ่งประชาชนทุกคนก็อพอใจนะถ้าท่านมองว่าเอ๊ะไม่ต้องถาก็ได้นะกู้มาให้แจกประชาชนไปอย่างเดียวดีกว่าไหมผมว่าไม่คิดแบบนี้ไม่ใช่หรอกครับ นะเพราะฉะนั้นท่านก็คงอยู่แค่นี้แหละนะท่านบอกว่าผมไม่รู้กฎหมายผมไม่จะเป็นต้องรู้ทั้งหมดแต่ผมรู้ว่าผมจะบ,บังคับจะใช้กฎหมายได้อย่างไรโดยใช่คนที่ทําหน้าที่ตรงนี้ให้อิสระเสรีเข้าในการตัดสินใจในการเสนอข้อเสนะผมฟังคนทุกคนในการแต่งตั้งในสำนักงานวจ้าผมก็ให้พอบว่าตำรวจเข้าเป็นคนพิจารณาร่วมคณะกรรารขึ้นมานะครับจะมีบทอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านกล่าวมาสักครู่นะครับซึ่ง ผมคิดว่าผมทําได้ดีกว่าสมัยก่อนมากเหมือนกันนะนะลองไปดูก็แล้วกันนะครับที่ท่านพูดมาทั้งหมดก็คือปัญหาที่ท่านก็เจอไปแล้วทั้งสิ้นนั่นแหละแล้วท่านก็มาไ,ได้แก้นะวันนี้ผมแก้ไปหลายอย่างนะครับเรื่องนี่วันนี้มีนี่กยศนี่ครัวเรือนนี่อะไรละ่ะยึดบ้านพอรถต่างๆผมก็เลยอยู่ในกระบวนการแก้ปัญหาขอ,ของคณะกรรมการแก้นี่แล้วคอยดูไปสุใจได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เท่าไหร่หลายสิบล้านบัญชีนะครับ เราต้องทายังไงให้นี่เก่าเดี่ยมันมันหยุดหยุดไปแล้วนี่ใหม่อาจจะต้องเกิดขึ้นเพื่อจะทําให้ทุกคนเนี่ยชาระหนี้ได้ไม่ไงั้นมันก็ไม่ชำระหนี้บัญชีก็ค้างอยู่ที่ NPM ก็เกิดขึ้นนะธนาคารก็มีปัญหาเขาตั้งเงินํำรองไว้มันเกินเกินที่เขาตั้งํำรองไว้อย่าลืมว่าเขาเป็นเป็นทางการพณิชย์นะครับเงินต่างๆทั้งหมดของเขาก็มาจากพวกเราเรียนฝากเขาไป นะมันก็มีผลกับผู้ถือหุ้นนักลงทุนของเขานั่นคือระบบธุรกิจนะครับในเรื่องของกรณีที่กล่าวว่ามีมาตรการต่างๆมาเพื่อจะเป็นมาตรการให้ค้นรักให้ผมเป็นนายกต่ออะไรต่อ <c oughs> ผมว่าคงไม่ใช่ตรงนั้นนะจะอยู่ต่อไม่อยู่ต่อมันอยู่ที่กระบวนการประชาธิปไตยนี่แหละนะในตาพา,าเพอก็ว่ากันไปนะครับผมไม่สามารถจะไปไปหลอกล่อใครเขาได้วันนี้ประชาชน เขาเปิดหูเปิดตามากขึ้นแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับผมกลาบเรียนว่าเรื่องวันนี้ปัญหาเรื่องการสุจริตก็เช่นกันผมประกาศไปแล้วถ้าท่านมองตัวเลขการดําเนินคดีนะครับในวันนี้มีการถูกเรเนินคดีทั้งการระดับสูงระดับกลางระดับล่างไล่ออกปลดออกมีคดีจํานวนมากนะครับท่านบอกว่าวันนี้มันมีมากเพราะมีคดีมากแตาเมื่อก่อนมันก็มากกว่าน,นี้แล้วครับแต่ไม่มีถูกเรเนินคดี ท่านคิดแบบนี้ได้ไหมลองไปเปรียบทีเทียบ,บดูแล้วกันนะเราวันนี้มีใครถูกดเดินคดีนะผร้พิพถูกดเนินคดีเตะคุกตลอดชีวิตมีไหมครับสมัยก่อนที่ผ่านมาหรือสมัยก่อนมีแต่นี้คดีวันนี้มีไหมครับคิดอย่างนี้สิครับมันจะได้ได้เป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าท่านช่วยกันเนี่ยมันจะไปได้บทอะนะครับ รายได้ประเทศเนี่ยเราก็คาดการว่าในในห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะเราถึงมียุทธศาสตร์ห้าปีเรื่องการลงทุนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่การลงทุน EEC นะครับ SDC การลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆก็กําลังเริ่มดําเนินการอยู่ในช่วงไตรมาสนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีมีการลงทุนสูงขึ้นในประเทศไทยคําว่าสูงขึ้นคือมีการขอรับการสนุนส่งเสริมจาก BY มากขึ้น นะครับวันนี้เราต้องใช้โอกาสนี้คือบ้านเมืองเรามีความสงบสุขมีเสถียรภาพมีความมั่นคงนะฮะไม่ใช่มีการสรนุนให้มีการวุ่นวายอยู่นะทุกท่านทราบดีหลายท่านทราบทั้งหมดแล้วครับนะวันนี้ก็มีการตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใครทําให้เกิดบ้านเมืองเสียหายเนะี่ยมีทุกอย่างนะครับก็ผมไม่ได้ขู่ใครทั้งสิ้นนะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเขาต้องดำเนินการไปนะครับในส่วนของรัฐบาลเองนั้นทาหน้าที่ในฝ่ายบริหารนะตำรวจก็อยู่ในฝ่ายบริหาร นะครับแต่ลืมไปอีกสองอำนาจนั้นคืออำนาจนิติบัญญัติคือในสภาหแห่งนี้นะครับอำนาจที่สามคืออำนาจอำนาจตุลาการนะครับซึ่งเป็นเรื่องของอาอการและศาลผมไม่ก้าลงทําไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นรัฐบาลก็ทำเต็มที่ตำรวจก็ทำเต็มที่การที่บอกว่าเอาจะไปใช้อำนาจกับประชาชนเยาวชนเด็กแล้วไม่ใช่ที่ควรจะไปกันไหมล่ะครับ แล้ววันนี้กฎหมายก็มีอยู่ทุกตัวแล้วท่านบอกว่าผมใช้อาวุธผมไม่เห็นตำรวจถืออาวุธจริงสักคนเมื่อกี้ท่านบอกอว่าเอาอาวุธจริงท่านมองไม่ออกแหละครับว่าอาวุธไหนอาวุธจริงอาวุธปอมอาวุธกระสุนยางท่านเป็นถึงพบตํารวจนะครับมีแต่ตำรวจถูกยิงอยู่ทุกวันอยู่นี่นะครับแล้วทําไมถ,ถึงมองว่าเจ้าที่ตํารวจไปใช้ความรุนแรงมันขัดแย้งกับความเป็นจริงขัดแย้งกันในภาพนะครับเพราะนั้นอย่าเลือกรูนะภาพในโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ ครับสุดแล้วแต่ว่าฝ่ายใครจะออกมาแต่ผมยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งการใ,ใช้บุตรจริงทั้งสิ้นนะครับก็คอยดูต่อไปนะครับว่าใครจะทําให้เริ่มเกิดขึ้นอันนี้ขึ้นมาเกาะขึ้นมาด้วยแรงหนุนจากใครนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลทีป่ประเทศไทยต้องระมัดระวังที่สุดนะครับเรื่องสาธารณการเงินผมยืนยันว่าในส่วนของระดับประเทศนั้นยังดีอยู่มากนะจะเห็นว่าในส่วนของ world bank ในส่วน IMF ได้ประเมินความเข้มแข็ง ของประเทศไทยขี่พมัมาทางด้านการเงินกลางๆนี่อยู่ในระดับสามบีบวกเช่นเดิมนี่แหละครับคือสิ่งที่ทาให้เห็นว่าเรายังมีความเชื่อมั่นในเวทีโลกในวิธีสากลการจะกู้เงินการจะใช้เงินต่างๆเขาเขารับรองให้เราหมดอะเราก็จะทำเท่าที่จําเป็นนะครับเท่าที่จําเป็นโดยเพราะสถานการณ์วิกฤตโควิดนะครับเพราะนั้นฝากบูมองตรงนี้ไปด้วยเราต้องเร่งรัดในเรื่องของการใช้ใจ่ายในประเทศเราก็เติมมาตรการลงไป ผมก็เห็นว่ามีคนทั้งสามสิบสี่สิบล้านคนได้ไปไม่เคยมีมาตรการไหนที่คนสามสิบสิบล้านได้ใครแล้วเขาจะเลือกผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยใช่ไหมผมก็ดูแลเขาเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ท่าไปเยี่ยมมาทั้งหมดอ่ะที่ประชาชนที่ไม่พอใจเขาก็รับเงินตรงนี้ไปทั้งสิ้นนี่แหละครับนะเขาก็ใช้จ่ายไปตามนี้เพราะผมดูแลให้ดูแลคนและได้น้อยเป็นหลักนะครับในเรื่องของการค้าขายรายปลีกรายย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจด้านเราต้องเน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจใหม่ ไม่ใช่นคการส่งออกซึ่งมีโอกาสที่มันจะมีมีความเสี่ยงสูงนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาเพิ่มรายได้เดิมซึ่งมาจากการส่งออกและการท่องเที่ยวซึ่งพอมีปัญหาอย่างนี้มันก็ลดลงหมดแหละครับนะการที่บอกว่าประชาชนเดือดร้อนผมก็มีมาตรการของกระทรวงทางองเทีมาทุกครั้งในการประกาศอะไรก็แล้วแต่หนึ่งเดือนสามเดือนก็มีมาตรการชะลอหนี้นะครับลด,ตร,ลดตรงนี้ลดตรงนี้ลดภาษีลดอะไรให้ ก็อย่างเงี้ยแหละครับรายได้มันก็น้อยลงน้อยลงทุกทีแต่ประชาชนเดือดร้อนครับจะบอกว่าผมไม่นึกถึงประชาชนเหรอผมนึกถึงเขาทุกวันนะ่ะนะทุกวันท่านบอกว่าผมไปทํางานอะไรนะเวิร์กฟอร์มโฮมช่วงนั้นนะ่ะที่ผมเวิร์กฟอร์มโฮมจริงจริงสิบสี่วันนะ่ะเพราะคนข้างผมเขาติดโควิดหมอเขาสั่งให้ผมต้องทำงานที่บ้านนะครับวันนี้เรามีมาตรการที่ทุกคนสามารถทางานเวิร์กฟอร์มโฮมได้ก็ต่างคนไปอาทิตย์นี้เนี่ยผมทำงานเกือบทุกวันนะ่ะ ที่ทำนียแบะนะแต่เป็นการประชุมทางออนไลน์ทางวิดีโอคอนเฟรนซ์กับหน่วยงานทุกหน่วยงานได้ตลอดเวลานะติดต่อกันทางวิดีโอคอทลาทางไลน์ทางอะไรก็ติดต่อกันหมดทุกวันการทํางานวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือโลกยุคใหม่แล้วนะครับยังไงก็ตามก็ต้องรักตัวเองรักบ้บางประชาชนนะการดูแลเยี่ยมเยียนมันก็มีทุกคนนะผมก็สั่งให้ทุกคนดำเนินการนะครับและผมก็ไปเยี่ยมเยียนเมื่อถึงคราวที่สามารถปฏิบัติได้นะครับ <c oughs> ในเรื่องของเงินทอนถ้าไปหามาตรการว่าใครได้นะผมยืนยันยอมรับการตรวจสอบทุกชนิดอ่ะนะอย่าบอกว่าคอสชอผมไม่ตรวจสอบผมทุกตรวจสอบหมดมองค์กรสากลเขาตั้งเรื่องมาเลยมาผมก็สู้ไปชี้แจงไปข้อที่จริงไปนะครับก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัสชี้แจงได้มันก็จบนะอย่าบอกว่าเออผมไม่ได้รับใช้อานาจ รัฐประหารต่างๆ,ๆท่านท่านเข้าใจเลยไม่ค่อยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ะนะเรื่องงบประมาณอื่นๆเรื่องเกษตรเรื่องต่างท่านรู้ไหมครับว่าเราใช้เงินดูแลภาคเกษตรไปเท่าไหร่ในเรื่องของการที่จะต้องประกันรายได้กับกเกษตรกรนะไม่ใช่ผมไม่ให้นะแต่ให้ในทางที่มันถูกต้องทั้งมาตรการประกันราคาตามนยโยบาย มาตรการเสริมมาตรการพิเศษใช้เงินเป็นกว่าแสนล้านนะครับแต่ละปะีนะซึ่งวันนี้ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะเป็นโะมาณในระมาณ,มา,ณมาตรยี่สิบแปดนะเราจะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปไหวไหมเราต้องมองอนาคตว่าเราใช้เงินกันอย่างไรแล้ววันหน้าโะมานที่จะผูกพันเนี่ยมันเป็นภาระนะครับก็ต้องต้องหาหรือร่วมกันหาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องของค่าใช้ใจ่ายอะไรที่ว่านะ ท่านบริจาคเงินมากอะผมก็ดีอยู่แล้วขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับผมก็มีแต่กระเดือนผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้มีลูกหลานทําอะไรล่ะอะไระทำธุรก,กิจไม่ทําที่พักรีสอร์ทรี่เริดไม่มีเลยก็มีกระเดือนเท่านั้นแหละครับที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะแล้วไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใครทั้งสิน้นนะอันนี้ผมยืนยันด้วยได้นะแล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันเพราะนั้นผมจะไม่ทําอะไรที่มันผิด นะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ <c oughs> ที่ผมจะไปต้องพูดกับท่านนี้เพราะว่าท่านเป็นรุ่นพี่ผมท่านก็พูดอยู่เสมอท่านเป็นรุ่นพี่เท่าน,นั้นปีเท่าน,นี้ปีนะครับน้องนุ่งกำลังก็เคารพอยู่อะไรอยู่ก็ระวังแล้วกันวันหน้าเขาจะไม่เคารพก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขา <c oughs> เขาเขา,เขาคิดเป็นแล้ววันนี้เด็กะนะ <c oughs> จริงจริงแล้ว ยังไม่ถึงเวลาผมพูดแหละแต่ก็จำเป็นเพราะเป็นพี่พี่ผมนะผมก็องพูดสัหน่อยตั้งใจจะไม่พูดแต่เผเอิญท่านพูดมาก่อนท่านดูท่าน <c oughs> ตำหนิน้องท่านมากเกินไปสักนิดหนึ่งนะผมก็ไม่ไโกรธไปเคืองท่านอยู่แล้วเพราะผมจะให้ให้ภ <c oughs> าคฝ่ายค้านมาชมผมมันคงไม่ได้แล่ละนะแต่ก็ขอให้คำนึงถึงความจริงผมฝากไปถึงประชาชนที่บ้านนะครับท่านได้ฟังผมอยู่ตอนนี้ท่านดูหน้าผม ท่านฟังผมผมพูดจากหัวใจของผมผมพูดจากสมองที่ท่นานวรนน้อยเนี่ยของผมเนี่ยออกมานะแต่ท่านจะรู้ว่าผมมีประสบการณ์มาหกเจ็ดปีมาแล้วนะตรงนี้คือความแตกต่างนะครับที่ผมน่าจะรู้มากกว่าท่านเรื่องโควิดกับเรื่องเศรษฐกษิจเดี๋ยวก็คงว่ากันต่อไปอีกทีแล้วกันนะเพราะตั้งแต่เช้า,ชามาก็พูดหลายเรื่องมาแล้ว เรื่องการจัดหาวัคซีนการบริหารวัคซีนกรบหายการฉีดต่างๆซึ่งเราก็แก้ปัญหามาโดยตลอดเดี๋ยวผมก็จะหาเวลาที่เหมาะสมชี้แจงนะครับในหลักการทั้งหมดแล้วในส่วนรายละเอียดก็ท่านรองนายกก็พร้อมจะชี้แจงอยู่แล้วผมยืนยันรัฐบาลทําหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนแล้วพี่นาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะมาโดยตลอดนะครับเพราะนั้นหลายอย่างที่พูดเมื่อเท้านี้ เรื่องราคาวัคซีนเรื่องการบริหารการต่างๆที่มันมีเดี๋ยวท่านลองยกชี้แจงในหมดทุกตัวแล้วท่านก็ฟังด้วยแล้วกันถ้าไม่ใช่ไปตรวจสอบนะครับแต่ถ้าไปพูดข้างนอกอาจจะมีปัญหานะผมขู่ไม่ได้ขู่ท่านนะนะครับเพราะการพูดในสภาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเพราะประชาชนเข้าใจผิดนะครับโอเคนะครับก็ขออนุญาตพูดแค่เท่านี้ก่อนด้วยความเคารพพี่นะครับสวัสดีครับ